หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับครูเก๋อีกแล้วนะคะกชพรยะอินตะค่ะ กับศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพ สามสิบหก พรรษาจังหวัดชลบุรีค่ะ วันนี้เรามาพบพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ ทุกๆทุกๆวันอังคารและพฤหัสนะคะ ตอนนี้เราเพิ่มเนาะจากวันพฤหัสเนี่ยมามีวันอังคารด้วยเป็นวันอังคารและวันพฤหัส เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เจอกันทุกๆในช่วงบ่ายนี้สำหรับคนที่สวยๆยืนข้างๆครูเก๋ตอนนี้นะคะ คืออาจารย์คุณครูกัญญากรเตชะเสนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณครูกัญญากรนะคะ หรือว่าครูลักษณ์นะคะครูลักษณ์เป็นคุณครูนะคะกูรูความรู้ด้านแผนกบริการโรงแรมค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูลักษณ์นะคะมีสาระน่ารู้แล้วก็ความรู้นะคะที่จะมาถ่ายทอดแต่ในช่วงนี้นะคะครูเก๋ขออนุญาตก่อนนะคะว่าช่วยแชร์ด้วยนะคะใครที่เข้ามาแล้วช่วยกันแชร์หน่อยขอเรียกขอเรียกเรตติ้งสักครู่นะคะครูลักษณ์ค่ะ
ค่ะ
ขอเรียกเรตติ้งสักครู่นะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ไลฟ์ของเราตอนนี้ด้วยนะคะตอนนี้ กำลังไลฟ์นะคะเกี่ยวกับ การฝึกอาชีพนะคะของศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพ สามสิบหก พรรษาจังหวัดชลบุรีค่ะดังนั้นนะคะถ้าใครเข้ามาแล้วเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กดแชร์หน่อยนะคะแชร์ของคุณคือวิทยาทานนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามีเนื้อหาสาระที่น่ารู้น่าเรียนมากๆเลยค่ะที่สามารถที่จะใช้ในช่วงที่สถานการณ์โควิดนะคะอย่างในช่วงนี้นะคะอย่างที่ทราบกันว่าเกิดสถานการณ์โรคระบาดนะคะโควิด สิบเก้า เนาะดังนั้นนะคะจังหวัดชลบุรีของเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในห้าจังหวัดนะคะที่ต้องติดตามและเฝ้าระวังนะคะของประเทศไทยเราเป็นพื้นที่สีแดงนะคะดังนั้นนะคะการเรียนการสอนในแผนกเนี่ยจึงต้องชะลอไว้ก่อนนะคะแต่ว่าเราอ่ะยังไม่ทิ้งกันเพราะว่าเราอ่ะยังจะมีความรู้การเรียนรู้นะคะผ่านช่องทางออนไลน์คือการไลฟ์นี้นะคะไลฟ์นี้นะคะท่านสามารถที่จะแชร์ช่วยแชร์ได้นะคะให้กับคนที่เขาต้องการเรียนรู้แล้วก็ฝึกอาชีพทักษะอาชีพต่างๆเพิ่มเติมนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะสามารถที่จะกลับมาเรียนรู้ได้ทุกเวลาที่คุณว่างนะคะคลิปนี้จะถูกโพสต์ไว้ในวิดีโอนะคะ ท่านสามารถที่จะมาดูย้อนหลังได้เมื่อมีเวลา และอีกอย่างหนึ่งนะคะของเรามีช่อง YouTube ด้วยนะคะ ช่อง สามสิบหก Channel นะคะ โดยชื่อว่า สามสิบหก ชลบุรีที่นี่เรียนออนไลน์ค่ะ แล้วตอนนี้เห็นเมื่อวันก่อนเห็นมี TikTok ใช่ไหมคะ ไอ จี ใช่ไหม ตอนนี้เรามี ไอ จี แล้วนะคะ มี ไอ จี ด้วยนะคะศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวของเรานะคะ ดังนั้นนะคะในช่วงนี้ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะต่อยอดการเรียนรู้แบบออนไลน์นี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะที่เราอยู่กันที่แผนกโรงแรมอีกแล้ว เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอยู่กับครูออฟนะคะ ตอนนี้อยู่กับครูลักษณ์นะคะ เพื่อที่จะมาเรียนรู้เป็นเป็นเหมือนว่าเรากักตัวอยู่ที่บ้าน หรือบางบางท่านอาจจะ
ใช่ค่ะ
work from home ทำงานที่บ้านนะคะ ส่งส่งเจ้านาย ส่งเพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่ช่วงนี้นะคะท่านใดที่กักตัว สิบสี่ วันนะคะ ท่านก็จะมีของในครัวในบ้านเล็กๆน้อยๆนะคะ ดังนั้นก็เลยสามารถที่จะนำมาทำอะไรได้บ้างสำหรับวันนี้หัวข้อการไลฟ์ของเรานะคะคือ Cold Brew นะคะ Cold Brew Coffee นะคะ ซึ่งเป็นกาแฟสกัดเย็นนะคะสำหรับตัวกาแฟสกัดเย็นนี้มีความเป็นมาเป็นไปหรือมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะคุณครูขา
อ่าอ่าคุณสมบัติของกาแฟนี่นะคะ เราก็จะใช้กาแฟ
ค่ะ
ที่ที่คั่วแล้วนะคะคั่วระดับอ่อนหรือกลางก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็นำมานำมาบ่ม
ค่ะ
เอ๊ะหรือดองดีนะคะ
เรียกว่าเรียกว่าดองนะ
เหมือนดองเนาะ
เอ๊ะ แต่ก็ไม่ได้ดองนานนะคะเหมือนเหมือนว่าเอามาแช่ไว้อ่าเอามาแช่น้ำไว้
อ่า เออเอามาแช่ นะคะ
ค่ะ
แล้วชื่อพวกนี้เราเราตั้งเองได้นะคะ
ค่ะ
เราไม่จำเป็นจะต้องเอาเหมือนเขาก็ได้
ค่ะ
นะ ตอนนี้เราเราอยู่บ้านอ่ะ
ค่ะ
เอ๊ะเราก็อยากทานกาแฟนะติดกาแฟเนาะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็วันนี้เราก็เอาใจคนที่ทานกาแฟ
ค่ะ
กาแฟดำ
เออเอาใจคอกาแฟดำนะคะ
นะคะ กาแฟดำ
ค่ะ
แล้วบางทีเราก็จะไม่เรียกกาแฟดำสมัยก่อนเขาเรียกกาแฟดำนะคะแต่สมัยเนี้ยเรียกว่าอเมริกาโน่
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะค่ะ
นะคะ คือคือตั้งชื่อให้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 ดูดีอ่าดูดี
ให้ดูดีหน่อยค่ะ
นะคะ
อ่า
วันนี้นะคะจะสอนจะสาธิตวิธีการทำนะคะ ง่ายๆนะคะ
ค่ะ
ไม่ไม่ยุ่งยากอะไร
เป็นการชงกาแฟจากแตกต่างจากตอนเดิมนะคะในในปกติเนี่ยเราจะผ่านน้ำร้อนถูกไหมคะแต่ตัวนี้เราจะผ่านน้ำอุณหภูมิปกตินะคะคุณผู้ชมคะซึ่งถ้าบ้านบ้านเราเนี่ยไม่ได้มีเครื่องชงกาแฟร้อนนะคะ
นะคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ อืม อือฮึ
เราก็จะมีการชงแบบใช้น้ำอุณหภูมิปกตินะคะวันนี้เดี๋ยวให้ให้ป้าลักษณ์นะคะช่วยแนะนำอุปกรณ์แล้วก็วัตถุดิบที่เราต้องต้องต้องเตรียมกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ อืมเอาเอาเอาเริ่มแรกก่อนนะคะ
ค่ะ
ว่าเราทานกาแฟเนี่ยเราจะได้อะไรนะคะ
ค่ะ
วิธีการถ้าถ้าเราทานกาแฟดำนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้กาแฟดำก็คือจะให้เราช่วยกระตุ้นการเผาผลาญไขมันในร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ คนที่มีหน้าท้องอย่างอย่างอย่างป้ารักเนี่ย
ค่ะ
ทานมาประมาณสักหนึ่งเดือนแล้วค่ะ
กลัวกลัวป้ารักจะบอกว่าอย่างคนที่มีหน้าท้องแล้วหันมามองบอกว่าอย่างเราสองคนนะคะ
เอาเอาเอาปลาร้าเป็นหลักนะคะทานได้เดือนแล้วจะทานก่อนอาหารก็ได้
ค่ะ
หรือจะทานหลังอาหารก็ได้
ค่ะ
เขาจะเป็นการช่วยย่อยอาหารให้เราด้วยนะคะพอทานเข้าไปแล้วอารมณ์ดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะอารมณ์ดีแล้วก็ไม่ให้ไม่ไม่เครียด
ค่ะค่ะ
แล้วยิ่งเป็นโควิดนะคะโอ้โหอยู่บ้านเราเหมือนเราจะเครียดนะ
ค่ะ เนาะค่ะ
อ่าเราก็หากาแฟที่ที่ทำให้เราหายเครียดได้นะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วพอกากที่เราได้มาเนี่ย
ค่ะ
เราก็ยังไม่ทิ้งนะคะ
ค่ะ
เราก็ไปเป็นปุ๋ย
ค่ะ
ค่ะแล้วลองดูที่คะว่าวันนี้เราจะใช้อะไรบ้างนะคะหนึ่งกาแฟเม็ด
ค่ะ ค่ะ
คุณจะบอกว่ากาแฟเม็ดเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องซื้อของแพงก็ได้นะคะเอาที่มันราคากลางๆ
พอที่จะเอื้อมถึง
นะคะ ใช่ค่ะหรือถ้าถ้าถ้าเราเราไม่ต้องไม่ต้องเอาแบบแพง
เนาะ ค่ะ
นะคะหรือเอาถูกก็ได้
อ้าวไม่ใช่
นะคะเสร็จแล้วเราก็เอาที่เขาคั่วแล้วนะคะ
ค่ะ
บางคนนะคะอ่าเขาก็จะใช้กาแฟที่สั่งร้านคั่วเลย
ค่ะ
แต่อันเนี้ยของเราเราสั่งเม็ดมาแต่ตอนนี้เราไม่ได้ออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็บอกร้านอ่ะเราก็ไปสั่งร้านไม่ได้
ค่ะ
ว่าให้ให้เขาบดให้เราเลยตอนนี้เราก็บดเอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะเราก็จะใช้กาแฟเม็ดแล้วก็เราก็บดนะคะแล้วก็เราก็จะมีเครื่องกรองแล้วก็อุปกรณ์อย่างที่เราจะต้องใช้คือน้ำเปล่า
ค่ะ
นะคะที่ว่าไปว่าเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการทำเลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลา
ค่ะ ค่ะ
อัตราส่วนที่เราจะใช้นะคะคุณจะบอกว่าไอ้ถ้าเราไม่มีเครื่องชั่งอะในถุงที่เราซื้อมาน่ะนะคะมันจะมีประมาณสองร้อย
ค่ะ
สองร้อยกรัมกับสองร้อยห้าสิบกรัม
ค่ะ
เราก็เลือกที่เป็นสองร้อยกรัมพอ
ค่ะ
นะคะแล้วเราก็แบ่งครึ่งนะคะเอาแค่แบ่งครึ่งพอแล้วเราก็เอาไปใส่ถุง
ค่ะ
ทุบหรือบางคนที่บ้านเราเราไม่มีถุงเราไม่มีอะไร
มีครกค่ะ
เราก็เอาสาก
อ่า
นะคะมีสากกับครกถ้าสมมุติว่าเราครกเราอุ้ยทำยังไงดีครกครกเป็นครกที่เราทำกับข้าว
ค่ะกิน
ถ้าสมมุติอะ
กินพริกกินกระเทียม
อ่าเราเราก็จะได้โคบิวอีกสูตรหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ
<laughs> สูตรต้มย
กลายเป็นโคบิวสูตรต้มยำสกัดเย็นสูตรต้มยำวิธีการแก้แก้ของเขานะคะเราก็เอาผ้ารองสักนิดหนึ่งนะคะจะได้
ำอ่าเอาผ้าขาวบางรองนะคะ
อ่าจะได้ไม่มีกลิ่นขึ้นมานะคะเสร็จแล้วหรือเราจะใช้
ค่ะ
ไอ้บดพริกไทยอ่ะ
ค่ะ
นะคะไอ้บดพริกไทยอ่ะแล้วก็ใส่กาแฟไปแล้วเราก็บดบด เสร็จแล้วเราก็เอาออกมาแล้วก็เทใส่ไปนะคะแล้วก็บด ขนาดของเขานะคะเดี๋ยวครูเก๋โชว์ขนาด
ค่ะ เด็กครูเกโชนะคะ
อ่ามันจะได้ประมาณสัก น้ำตาลแดงน้ำตาลทรายแดงเม็ดใหญ่ๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือจะใหญ่กว่านั้นหน่อยก็ได้
ค่ะก็จะเป็นแนวออกหยาบหน่อยนะคะ ไม่ได้แบบป่นละเอียดเหมือนการบดของของเครื่องทำกาแฟนะคะแต่ว่าก็จะมีความละเอียดนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ
ปนกับ ความหยาบนิดนึงนะคะก็จะพอให้มีกลิ่นของเมล็ดกาแฟออกมานะคะ
อืม
คุณผู้ชม ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ
ถ้าเราไม่บดเอง
ค่ะ
เราจะซื้อเป็นแบบซองๆเหมือนซองชาก็ได้นะคะตอนนี้เขามีขาย
ค่ะ
อ่ายี่ห้ออะไรก็ได้เราก็ต้องถามเขาที่ว่ามีกาแฟที่บดหยาบๆขายไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีเราก็ซื้อมาถ้าไม่มีเราก็มามาบดเองนะคะจากเครื่องบดไปแล้วนะคะจากครกไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราหาถุงง่ายๆนะคะเราก็จะมีถุง
ค่ะ
นะคะ
ถุงผ้า
อ่าถุงผ้านี่ก็ได้นะคะเราก็ใส่เมล็ดกาแฟนี้ลงไป
ค่ะ
นะคะพอใส่เสร็จ เราจะทำยังไงเราก็ทุบ
ค่ะ
นะคะ
อ่ะทุบเลยค่ะ
อ่ะทุบเลยนะคะ
ปอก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 
อ่า ทุบให้มันคล้ายๆกับที่เราต้องการนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ เราก็เทใส่โหลเลยโหลเนี่ย เป็นโหลที่เรามีอยู่แล้วอะ
ค่ะโหลแก้วนะคะ
ไม่ต้องไปซื้อนะคะเออแต่ขอให้เป็นแก้วสักนิดนึง
โหลแก้วที่อยู่ในครัวในบ้านเรานะคะ ก็เอามาล้างให้สะอาดให้แห้ง เสร็จแล้วก็เอามาทำตัวนี้ได้นะคะ
ค่ะเสร็จแล้วเราก็เตรียมโหลไว้แล้วก็เทมันลงไปเลย
ค่ะ
แต่ถ้าอ่า
ว้าว
ถ้าเราไม่เทเราจะเอาใส่ลงไปเลยก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเลยก็ได้แล้วพอเราจะใช้เราก็ดึงอันนี้ออกมาก็ได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้เราเราจะใช้เทอัตราส่วนของเรานี่คือ กาแฟ ห้าขีด นะคะหรือห้าสิบกรัม นะคะต่อน้ำห้าสิบมิลลิลิตร
ค่ะ
ห้าสิบมิลลิลิตรในที่นี้ขวดเนี่ย ขวดน้ำปกติเนี่ยมันจะมี ห้าร้อย สามร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ
ค่ะ ค่ะ
ขวดไซส์เนี่ยประมาณห้าร้อยเพราะฉะนั้นเราก็ทำไมคะเปิดแล้วเทลงไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ รายละเอียดขึ้นที่หน้าจอนะคะ
เราก็เทลงไปเลยนะคะ เทไปนิดนึงก่อนสักครึ่งหนึ่งแล้วเราก็คน แล้วเราก็เทลงไปให้หมดนะคะ อันนี้น้ำห้าร้อยนะคะ อ่ากาแฟเท่าไหร่คะครูเก๋
กาแฟห้าสิบค่ะ
ห้าสิบกรัมเสร็จแล้ว
ค่ะ
เราก็กดที่ลงไป กดให้กาแฟ จุ่มน้ำลงไปนะคะคือให้เขาดูดน้ำอ่ะ หรือเราจะคนก็ได้ นะคะ คนก็ได้ หรือกดเฉยๆให้เขาบุ๋มลงไปอย่างนี้ก็ได้
ค่ะก็คือพยายามให้เขาลงไปอยู่ใต้น้ำให้ได้มากที่สุดนะคะ
ค่ะเสร็จแล้วปิดเลยค่ะ
ปิดเลย
ขั้นต่อไปก็คือนำกาแฟที่เรา ดองเนาะ
ค่ะ
<laughs> วันนี้เราเอากาแฟมาดอง
แช่น้ำแช่น้ำ
นะคะเรา
สกัดเย็น
เอาไป ใช้เวลาในการ บ่มหรือสกัดของเรานะคะแปดชั่วโมงถึงสิบสองชั่วโมง
ค่ะ
นำไปแช่ตู้เย็น
ค่ะ
นะคะ
วางในอุณหภูมิห้องได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ต้องวางในตู้เย็นเท่านั้น
มันจะไม่สกัด
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
เดี๋ยวเราวางในตู้เย็นนะคะประมาณ แปดถึงสิบสองชั่วโมงนะคะ
แปดถึงสิบสองชั่วโมง
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะในช่วงที่เรารอนะคะระยะเวลาที่บ่มเนี่ย ระยะเวลาไหนที่กำลังพอดีคะ
เม็ดกาแฟที่เราใช้บ่มเนี่ยนะคะหรือว่าเราเราสกัดเย็นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะบอกว่าลักษณะไหนที่จะดีหรือไม่ดีเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับคนที่ชอบดื่ม
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะบางคนอาจจะไว้แค่สี่ชั่วโมงก็ได้สองชั่วโมงก็ได้หกชั่วโมงก็ได้แปดชั่วโมงก็ได้
ค่ะ
คืออย่าให้เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่าอย่าให้เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะอ่าแล้วถ้าเราอย่างเราบ่มแปด
ค่ะ
แปดชั่วโมงถึงสิบสองชั่วโมงเนี่ยก็คือจริงๆแล้วนะคุณผู้ชมค่ะอ่าก่อนนอนเนาะถ้าถ้าท่านใดเป็นคอกาแฟนะคะก่อนนอนเราก็เริ่มบ่มนะคะแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็แปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงพอดีตื่นเช้ามาก็จะได้ทานกาแฟที่สกัดเย็นอร่อยอร่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทานได้เลยตอนเช้านะคะทานในช่วงอาหารเช้าหรือว่าตอนเช้าที่ตื่นขึ้นมาเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนึ่งเคล็ดลับนะคะหนึ่งวิธีที่เราสามารถที่จะมาทำกาแฟสกัดเย็นที่บ้านเองได้โดยที่ไม่ต้องผ่านเครื่องทำกาแฟแบบผ่านน้ำร้อนนะคะอันนี้สมมุติว่าเวลาผ่านไปแปดชั่วโมงแล้วนะคะแถมแถมแถม
ค่ะ อ้าว เดี๋ยวเราก็
กาแฟที่เรา แช่น้ำไว้นะคะแปดชั่วโมงถึงสิบสองชั่วโมงเนี่ย พอดีแล้วนะคะตอนนี้ได้เวลาแล้ว
เสร็จแล้วเราก็จะนำมากรองนะคะ อ่าเมื่อกี้ลืมบอกไปนะคะว่าไอ้เครื่องกรองของเราเราอาจจะใช้ ผ้าขาวบางนะคะ
ค่ะ
นะคะผ้าขาวบาง อย่างนี้ก็ได้แล้วเราก็เทลงไปหรือ
ค่ะ
เราจะไปซื้อ อะไรนะถุงที่เขาชงกาแฟโบราณอ่ะ
ถุงชงกาแฟ ค่ะ แบบเป็นแบบตะกร้อเนาะ
อ่า เนี่ยเนี่ยค่ะ ครูยังจำได้เลยนะยานเป็นถุงกาแฟเนี่ยเนี่ยเพลงอะไรก็ไม่รู้ นะคะ
โอ้ยานแบบนี้นี่เอง
ก็ จำได้ ยานเป็นถุงกาแฟอะไรนี่แหละเอาประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ เอาตัวนี้เทนะคะ เทลงไป
ค่ะ
กากกาแฟมันก็ยังอยู่ในในโถตัวนี้ด้วยแล้วก็ หล่นลงไปในนี้ด้วยนะคะ
อืม
เสร็จแล้ว อย่าไปบีบเขานะคะไม่ต้องไปข่มขืนเขา เราก็แค่สลัดสลัดนะคะ
ค่ะ
บีบนิดนึง
ค่ะ
แล้วเราก็เอาไปเก็บ ตรงนี้นะคะเราก็จะได้ กาแฟสกัดเย็น นะคะ เป็นหน้าตาแบบนี้
ค่ะ
ระยะเวลาถ้าสมมติเขาเกินยี่สิบสี่ชั่วโมง ในกรณีถ้าเกิดเราลืมนะคะ มันก็จะตั้งแต่แปดชั่วโมงถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือเกินไปฝ่านั้นเขาบอกว่ากาแฟที่ได้มามันจะออกรสเปรี้ยวนิดนึง
ออกรสเปรี้ยวค่ะ
ค่ะเขาก็เลยไม่ไม่เอาให้มันเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
แล้ว ค่ะ ดังนั้นแปดถึงสิบสองชั่วโมงกำลังดีนะคะ
อ่าแล้วมีอีกอย่างนะคะถ้าสมมติว่าเราบอกว่า ความชอบของเรามันอาจจะอยู่แค่สี่ชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
เราก็เทสของเราไปเรื่อยอ้าวสี่ชั่วโมงก็แล้วอ่าหกชั่วโมงก็แล้วแปดชั่วโมงเราคอย
ค่ะ
คอยเทสของเราว่า
ค่ะ
ความชอบของแต่ละคนก็คือว่า
ค่ะ
บางคนอาจจะชอบในในการบ่มแค่แปดชั่วโมงกำลังอร่อย
ค่ะ ค่ะ
หรือบางคนอาจจะบ่มแค่สิบสองชั่วโมงแล้วอร่อยหรือบางคนอาจจะบ่มแค่สี่ชั่วโมงแล้วอร่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องต้องขึ้นอยู่กับความชอบของตัวเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะทานโดยที่เราไม่ใส่ ใส่เฟอร์นิเจอร์เลยนะคะเฟอร์นิเจอร์ของเราก็จะเป็นใส่มินิน้ำตาลหรือ
ค่ะ ค่ะ น้ำผึ้งค่ะ
น้ำผึ้ง ก็ได้นะคะหรือเราจะใส่เป็นนมก็ได้
ค่ะ
นะคะหรือเราไม่ใส่เป็นนมใส่เป็นน้ำส้มก็ได้
ค่ะ
แล้วกาแฟที่ได้อันนี้นะคะเราจะไปผสมกับ ลาเต้มอคค่าได้หมดเลยหรือเอาไปทำเป็นอ่าเอสเปรสโซ่
ค่ะ ค่ะ
นะคะได้ได้หมดเลย
ค่ะ
ลักษณะนี้พอเราได้มาเสร็จปุ๊บ ก็ ต้องใส่น้ำแข็งเอาโอเคใส่น้ำแข็งให้ประมาณสักสามก้อนพอค่ะ
ค่ะ สามก้อนนะคะ ตัวนี้นะคะถือว่าเป็นอีก อีกวิธีการกินกาแฟอีกวิธีหนึ่งนะคะที่ สามารถที่จะทำเองได้ที่บ้านในครัวเนาะถ้าใดมีคำถามนะคะถามกันเข้ามาได้นะคะ
อืม
ขอบคุณมากนะคะที่สำหรับการติดตามเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะและสามารถมาดูคลิปย้อนหลังของเราได้นะคะมาเรียนรู้ได้
อ่านี่ก็เสร็จแล้วนะคะเราจะได้ cold brew หรือบางคนก็เรียก
ค่ะ
cold brew
Cold Brew Coffee ค่ะ
นะคะ อ่ะครูเก๋ ลอง
ครูเก๋ไม่ทานกาแฟด้วยนะแต่ว่าครูเก๋จะลองชิมดูนะคะว่ากาแฟที่เราว่ากันเนี่ยสกัดเย็นเนี่ยจะอร่อยเท่ากาแฟ
เราลองมา อ่าเราลองมา
ผ่านน้ำร้อนหรือเปล่านะคะ ตัวนี้เป็นเพียวๆเนาะไม่ได้ผสมอะไรนะคะ ขออนุญาตถอดเฟซชิลนะคะ
แต่คุณจะบอกว่าถ้าสมมติว่าเขาเป็นคอกาแฟจริงๆอ่ะ
ค่ะ
ไอ้สกัดเย็นแบบเนี้ยก็จะอ่อนสำหรับคนที่คอกาแฟจริงๆนะคะแต่คุณจะบอกว่าถ้าสมมติว่าเราทานเนี่ยทานเข้าไปครั้งแรกอ่ะที่เราไม่ได้เติมน้ำตาลนะคะเพราะว่ามันจะออกรสหวานไปในตัวเลย
ค่ะ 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 อันนี้สำหรับคนที่ไม่ทานกาแฟอย่างครูเก๋นะคะ
นะคะ ขออนุญาตนะคะ
สามารถที่จะทานได้จิบได้นะคะ ไม่มีรสขมเกินไป แล้วก็มีความหอมของตัวกาแฟนะคะ แล้วไม่มีรสเปรี้ยวค่ะ ไม่มีรสเปรี้ยว สามารถที่จะทำเองได้ที่บ้านนะคะ ในครัว แล้วท่านใดที่เป็นคอกาแฟที่ติดกาแฟเลยช่วงนี้ ถ้าเราอยากจะ save นะคะ อยากจะประหยัดนิดนึงนะคะ เราก็ซื้อเม็ดกาแฟมาไว้ แล้วก็เราก็บดเอง แล้วก็ทำเองที่บ้านแบบนี้ได้นะคะ ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่แบบช่วยให้เราประหยัด แล้วก็ได้ทานกาแฟที่อร่อยด้วยค่ะ แล้วมีแบบถ้าเติมรสชาตินะคะ อย่างน้ำผึ้งนะคะ หรือว่าน้ำตาล
ค่ะ
sugar free อย่างนี้ก็ได้สำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะ ก็จะจะช่วยด้วยนะ ในเรื่องของการระบบกระตุ้นการเผาผลาญไขมันนะคะแล้วก็ช่วยย่อยอาหารด้วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สาระดีๆนะคะ ก็นำมาฝากคุณผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูประลักษณ์มีอะไรที่จะแนะนำน้องๆอีกไหมคะ แนะนำสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการความรู้เรื่องเกี่ยวกับกาแฟนะคะ inbox มาถามได้นะคะ เดี๋ยวครูลักษณ์นะคะ จะตอบยินดีจะตอบให้นะคะ พันธุ์กาแฟตัวนี้ส่วนใหญ่เขาใช้พันธุ์ไหนคะ
เป็นอาราบิก้า
ค่ะ เป็นอาราบิก้าค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมคะ เขาบอกว่าถ้าใช้โรบัสต้าแล้วเนี่ย เวลาที่เอาไปบ่ม หรือเอาไปสกัดเนี่ย
ค่ะ
มันจะทำให้รสเปรี้ยวขึ้นเขาจะไม่นิยม
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
อ๋อ
รสเปรี้ยวมันจะคล้ายๆกับผลไม้ ถ้าถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะชอบ
ค่ะ
นะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ อ๋อ แบบนี้นี่เองนะคะ อ่า การคั่วกาแฟเนี่ยมีผลใช่ไหมคะ คั่วอ่อน คั่วกลาง คั่วเข้มนะคะอันนี้มีผลต่อรสชาติกาแฟอย่างไรคะ
ใช่ค่ะ มีค่ะ อย่างที่ที่เราใช้อยู่นะคะ ก็จะเป็นกาแฟที่คั่วอ่อนหรือคั่วกลางก็ได้
ค่ะ
นะคะ เราก็จะมีคาเฟอีนเนี่ยน้อยลดน้อยลงไป
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเป็นคั่วเข้ม
ค่ะ
นะคะ หรือ dark เลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอเวลาที่เรามาบดไอ้ความเข้มของกาแฟเนี่ย เวลาเราเอาไปสกัดแล้วอะ
ค่ะ
ความเข้มของคาเฟอีนเขาจะเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าอย่างกรณีอย่างนี้เราเติมเราเราของเราสูตรของเราหนึ่งต่อสิบนะคะ เราสามารถที่จะเติมน้ำเปล่านะคะ ได้อีกหนึ่งเท่าตัว
ค่ะ
นะคะ เราอันนี้มันจะใช้ได้อีก
ค่ะ
แล้วระยะเวลาที่เราเราจะทานเขาได้นะคะ บางคนเขาก็บอกว่า น่าจะสักหนึ่งอาทิตย์ แต่จริงๆอยู่ได้ถึงสองอาทิตย์นะคะ
ค่ะ ถ้าเราเรากรองแล้วก็เก็บไว้แบบนี้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็สามารถที่จะเก็บไว้ทานในตู้เย็นได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์เป็น
ค่ะ เป็นอย่าง
เป็นอย่างน้อยเนาะ
ค่ะ เป็นอย่างน้อย
ค่ะมากสุดก็เกือบสองอาทิตย์ถูกไหมคะก็จะทานได้คงรสชาติได้นะคะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมคะว่าถ้าเราไปซื้อกาแฟคั่วบดมาเนี่ยการบดกาแฟทิ้งไว้นานๆเนี่ยจะทำให้รสชาติเปลี่ยนนะคะ ดังนั้นเราซื้อมาเป็นเม็ดแล้วก็เราเอามาบดเองตามที่ปริมาณที่เราจะใช้จะดีกว่านะคะ
ใช่ อ่า
อันนี้แนะนำสำหรับหลายๆท่านที่กำลังหัดดื่มกาแฟกำลังเรียนรู้และอยากทำความรู้จักกับกาแฟนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณป้าลักษณ์มากเลยนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการชงกาแฟนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ ยินดีค่ะ
แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับกาแฟสกัดเย็นที่หลายๆท่านหรือแม้แต่ตัวครูเก๋เองยังไม่รู้จักเพราะว่าตัวเองยังไม่ใช่คอกาแฟนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะนำไปต่อยอดในครัวในบ้านของเราได้อีกมากมายหลายเมนูเลยนะคะ อาจจะไปชงเป็นกาแฟดำกาแฟโบราณก็ได้ถ้าเติมเติมนมสดใช่ไหมคะ
อืม ได้ค่ะ เติมนมค่ะ
ถูกต้องนะคะ ตัวนี้สำหรับการติดตามของเรานะคะ ติดตามได้ที่ศูนย์เพจศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดชลบุรีนะคะ แล้วก็ติดตามเพจนะคะ แล้วก็รายการของเรา สามสิบหก ชลบุรีที่นี่เรียนออนไลน์ แล้วก็ช่องทาง YouTube นะคะ ช่อง สามสิบหก Channel นะคะ สามสิบหก ชลบุรีที่นี่เรียนออนไลน์นะคะ เราก็จะมีคลิปต่างๆย้อนหลังนะคะ ที่เราได้เรียนรู้แล้วก็สอนวิชาชีพกันไปนะคะ เราก็จะก้าวผ่านในช่วงวิกฤต สถานการณ์นี้ไปด้วยกันนะคะ จะพยายามนำความรู้ต่างๆนะคะ มาฝากคุณผู้ชมให้ได้มากที่สุด ขอให้คุณผู้ชมนะคะมาติดตามเราไว้นะคะ แล้วก็มาติดตามเราไว้แล้วก็เรียนรู้กันไป ขออนุญาตนะคะ มีคำถามนะคะ มีคำถามว่า ถ้าไม่ทานกาแฟเปลี่ยนเป็นชาได้ไหมคะ สูตรนี้
อ๋อได้ค่ะ
สูตรนี้ใช้ได้
เราใช้ได้ทั้งชาแดง ชาเขียวนะคะ
ค่ะ ตัวใบชาแห้งถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ตัวใบชาแห้งที่เป็นเป็นเกล็ดๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วบ่มเหมือนกันเลยนะคะ
ค่ะวิธีก็เอามาทุบๆเหมือนกันเลย
ไม่ต้องทุบค่ะ ใส่ถุงเลยค่ะ
ใส่ทั้งใบแบบนั้นเลย
อ่าใส่ลงไปเครื่องที่กรองอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเราก็เอาใบชาใส่
ค่ะ
นะคะเสร็จ
สมมุติว่าใบชาจากกระปุก ก็ใส่ตรงนี้เลย
ค่ะอ่าใส่เลย เสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่โหลแล้วก็ใส่น้ำ
ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยๆก็สิบสองชั่วโมง
สิบสองชั่วโมงก็จะมีชารสชาติอร่อยอร่อยแบบสกัดเย็นนะคะให้เราได้ลองชิม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่แน่นะคะ อาจจะมีใครที่เอาไปลองทำแล้วแชร์มาแบ่งปันกันได้ในหน้าเพจของเรานะคะ
ค่ะ
วันพฤหัสนี้นะคะ เราพบกับการเรียนการสอนของแผนกนวดแผนไทยและนวดประคบสมุนไพรนะคะ กดติดตามพวกเราไว้นะคะ เพจศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดชลบุรี คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารและสาระที่น่ารู้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังนะคะ หวังว่าเราจะนำความรู้มาให้ท่านได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ